สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับ Maple Sweetie Channel นะคะ วันนี้หนูก็อยู่ที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะคะเป็นภาษาอังกฤษก็เชียงใหม่ซูนะคะ ตอนนี้นะคะหนูก็ได้รับแผนที่มาแล้วค่ะแล้วก็ไปดูกันเลยนะคะ ว่าสัตว์ตัวแรกคือสัตว์อะไรค่ะ ไปกันเถอะค่ะ แล้วนี่นะคะที่สวนสัตว์เชียงใหม่นะคะ ก็มีร้านอาหารด้วยนะคะ แล้วก็พักเหนื่อยกันมากินอาหารนะคะรสชาติอร่อยใช้ได้เลยนะคะ เพียง สี่สิบ บาทเองนะคะนมวัวแดงอันนี้นะคะ เป็นมิลค์เชคนะคะ ก็ ราคา สี่สิบ บาทเหมือนกันนะคะ แล้วนี่นะคะก็จะเป็นโซนสัตว์แอฟริกานะคะ Africa Animals นะคะ ก็จะมีอย่างเช่น จะมียีราฟ จะมีม้าลายอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ แล้วนี่นะคะกับสัตว์แอฟริกาก็จะมียีราฟนะคะ แล้วก็จะมีสัตว์อื่นๆเช่นนกกระจอกเทศ ม้าลายอยู่ฝั่งนู้นไกลมากนะคะ ก็อาจจะไม่เห็นแล้วก็จะมีสปริงบ็อกซ์ด้วยนะคะ แล้วก็จะมาซื้ออาหารแล้วก็ป้อนให้สัตว์กันนะคะ นี่นะคะ ก็มาปั้น
ก็จะไปเอาโทรศัพท์ แล้วก็เอามาซ่ากับตังแม่มีหน่อยเอามีหน่อยอ่ะ
น่ารักมาก
ฮะ นี่เนี่ยเปิดซื้อ แหละเอาซื้อแหละตัง
นี่คุณจะอาย นี่คุณจะอายคุณมามา
แหละวิ่งไปก่อน
นี่คุณจะอาย
ว่าไปกินตรงนี้เนี่ย
สนุกมากๆเลย
แต่ใช่ใช่
นี่คุณจะอาย
อะไรเขาบอก
ให้ทีละสองอันก็น่าจะได้ นี่นะคะก็จะเป็นโซน meerkat นะคะเขาจะตัวเล็กๆเนี่ยนะคะก็จะเห็นเขาเดินไปเดินมา อยู่ตรงนั้นนะคะ จะมองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เขาก็จะ ซ่อนอยู่ตามต้นไม้นะคะ แล้วก็นิสัยของเขานะคะจะซุกซนนะคะขี้สงสัยด้วยนะคะ
ดิฉันสั้นนะ
นี่นะคะก็จะเป็นบ้านของเขาเขาก็จะอยู่อาศัยในที่อย่างนี้แล้วเขาก็จะกินพวกหนอนอะไรนะคะ แล้วเขาก็จะออก ออกมาตอนที่มีแสงแดดนะคะ นี่นะคะส่วนต่อไปก็จะเป็นแพนด้านะคะเขาบอกกันนะคะว่าถ้ามาสวนสัตว์เชียงใหม่ก็ต้องมาดูแพนด้าเลยนะคะ นี่นะคะเราก็อยู่ที่ โซนแพนด้าแล้วนะคะ ธรรมดานะคะที่นี่จะมีแพนด้าสองตัว ตัวที่หนึ่งก็จะชื่อช่วงช่วงตัวที่สองก็ชื่อลิงหุยนะคะ แต่ว่าช่วงช่วงก็เสียไปแล้วนะคะ ต้องขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ แต่ว่า หนูก็ต้องขอใช้เสียงเบา เพราะว่าจะไปรบกวนหลิงหุยนะคะ ที่กำลังกินไผ่อยู่ตรงนั้นนะคะ แล้วก็มาดูกันเลยนะคะว่าหลิงหุยชอบกินอะไรบ้างนะคะ อย่างที่หนึ่งชอบกินแอปเปิ้ลอย่างที่สองชอบกินขนมปังนึ่งอย่างที่สามชอบกินแครอทนะคะ หมีแพนด้านะคะ อาหารหลักจะเป็นไผ่นะคะ เป็น bamboo นะคะ ก็ ไปดูหลิงหุยกันเลยนะคะ แต่ต้องตามหนูมาเงียบๆนะคะ แล้วนี่นะคะก็คือหลิงหุยนะคะ เขากำลังกินไผ่อาหารหลักของเขาอย่างอร่อยอร่อยอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าเห็นนะคะจะมีไผ่วางอยู่ทั่วที่พักของเขาเลยนะคะ นี่นะคะเขาน่ารักมากๆเลย เขาตาดำเหมือนหนูตอนที่หนู นอนหลับดึกเลยนะคะ ก็แทบจะมองไม่เห็นตาของเขาเลยนะคะ เขาน่ารักน่าชังมากๆเลย เขาก็กำลังกินแบมบูไผ่อยู่นะคะ แล้วก็ธรรมดาหมีแพนด้านะคะ จะหลับ สิบสองถึงสิบหก ชั่วโมงนะคะ แล้วหนูได้มาเห็นตอนเขากินนะคะ ก็ถือว่าหนูนะคะโชคดีมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เขาจะกินอร่อยอร่อยเลย